ปิดเส้นทางเล่นลีกไทย โจนาธาน โบลินกิ เตรียมร่วมทัพลีกเซอร์เบีย โจนาธาน โบลินกิ ยุติเส้นทางเล่นบอลไทยลีกแล้ว หลังเจ้าตัวมีข่าวเตรียมย้ายซบทีม เอฟ เค วอชบัวดีนา ทีมในลีกเซอร์เบีย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีกระแสข่าวว่าโจนาธาน โบลินกิ ที่แยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หลังเสร็จภารกิจพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพที่ชนะทูแบงคอกยูไนเต็ดไปพร้อมกับเหตุวุ่นวาย โดยเจ้าตัวมีส่วนร่วมในการวิวาทจนทำให้ทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะต่อสัญญาและตกเป็นข่าวว่ามีหลายทีมให้ความสนใจ ล่าสุดโจนาธาน โบลินกิน่าจะได้ไปร่วมทัพกับทีม เอฟ เค วอชบัวดีนาทีมในลีกเซอร์เบีย และอาจจะได้โชว์ฝีเท้ากับต้นสังกัดใหม่ในศึกฟุตบอลยูฟา ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกที่ เอฟ เค วอชบัวดีนาจะพบทีมดังลีกไซปรัสอย่างอโปเอลด้วย สำหรับโจนาธาน โบลินกิ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นชาวคองโกเล่นมากับหลายสโมสร ทั้งสตองดัดลีแอช มุสคง แอนเวิร์ป อูเปน โลซานสปอร์ต ล่าสุด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสาม ลงเล่น สามสิบห้า นัด ทำได้ สิบเอ็ด ประตู Muangthong เสริมรายที่ หก ปิดดีลคว้าสเตฟานเชโปวิชหอกทีมชาติเซอร์เบียล่าตาข่าย กิเลนผยอง Muangthong ยูไนเต็ดเสริมหนักรายที่ หก ประกาศปิดดีลคว้าตัวสเตฟานเชโปวิชหัวหอกดีกรีทีมชาติเซอร์เบียร่วมทัพอย่างเป็นทางการ
เบีย
ช่วยซันโวล่าตาข่ายให้ทัพกิเลนผยองล่าโทฟี่แชมป์ซีซั่นใหม่ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่จะเปิดฉากเดือนสิงหาคมนี้
สี่
หลังจากที่ Muangthong ยูไนเต็ดเปิดตัวเฮนรี่อานิเยกองหน้าดีกรีทีมชาติเอสโตเนียที่อยู่รับใช้สโมสรมาเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลครึ่งหลังจากหมดสัญญาทำให้พลพรรคกิเลนผยองได้ทำการเฟ้นหาหัวหอกคนใหม่ที่เหมาะสมในการดึงตัวมาร่วมล่าตาข่ายในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมแทนที่เพื่อร่วมล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่
เจ็ด
ล่าสุด Muangthong ยูไนเต็ดประกาศปิดดีลคว้าตัวสเตฟานเชโปวิชส่วนนายดีกรีทีมชาติเซอร์เบียมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยโดยเจ้าตัวได้เดินทางถึงเมืองไทยทำการฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมทันที ซึ่งถือเป็นผู้เล่นใหม่รายที่ หก ของกิเลนผยองสำหรับเตรียมสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะเปิดฉากในเดือนสิงหาคมที่จะมาถึงนี้ โดยก่อนหน้านี้ Muangthong ยูไนเต็ดได้เสริมทัพไปแล้ว ห้า ราย ประกอบด้วยทิสตองโด ณัฐวัฒน์โทบ้านสง สวิทย์ไปพรมราช ชงคดบินลง และธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ทว่ายังเหลือโควต้าต่างชาติที่ต้องเพิ่มเติมความแข็งแกร่งก่อนที่จะปิดดีลคว้าตัวเชโปวิชในที่สุด สำหรับสเตฟาน เชโปวิช เกิดมาวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสามปัจจุบันอายุ
สาม
สามสิบสาม ปีของส่วนสูง
เจ้า
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับสโมสรดังของยุโรปมาแล้วหลายทีม อาทิชามโดเรีย อิตาลี คับบุก เบลเยียม สปอร์ติ้งคีคอน เกตาเฟ มาลากา สเปน และกลาสโกเซลติก สกอตแลนด์ โดยบริสเบนโร ทีมในลีกออสเตรเลีย เป็นทีมล่าสุด ก่อนจะย้ายมาล่าตาข่ายกับกิเลนผยองในที่สุด